ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เด Channel นะคะ อ่ะนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้ค่ะพี่ๆเต็มเลยค่ะที่ช็อปนะคะ วันนี้ ลุ้นสักหน่อยนะคะ วันนี้ลุ้นสักหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ ก็ทักทาย กันนะคะเนาะนะคะ โอ้ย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  หล่มซะเนาะแอวนะคะเนาะ
ต้มตักให้ลูกได้นะ
อ๋อ น้องมุตาไม่มาคุณแม่เอาตักไปบ้านด้วยเนาะ <laughs> นะคะ
พี่หลวงขึ้นขึ้นหน้าปกไม่ทันนะพี่หลวงก็เลยเอาเอาแบบนี้นะ
ขอกล้องแป๊บนึง
ฝนหยุดตกยางฝนมันหยุดเม็ดไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวแอลยืนข้างนอกก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะเนาะ แล้วก็ ยืนข้างนอกเป็นกำลังใจข้างนอกก่อนนะคะ
พี่อิสระ
วันนี้
เราต้องไปเอาของบูไอ้เครื่องนั้นมานะมั้งมาตั้งเนาะ
สวัสดีค่ะพี่นาย ทานข้าวเช้ายังคะ
เอามาเลยเหรอ นั่นไงคุณแม่ลงมามาก็หนึ่งสอง
ค่ะนะคะ
สองปานสี่
นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมนะคะ สวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะย่าหนิงค่ะ ย่าหนิงรำเหรอคะ รำแล้ว
ยังยังรอรอก่อนรอพี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีค่ะ อุ้ยใส่แมสก่อนนะคะ save ตัวเองค่ะ save ตัวเองนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ
ครับไปบ้านนอกครับ ทักทายทักทาย เอฟ ซี หน่อย ครับ ไปบ้านนอกเด้อ
ค่ะเดี๋ยวเอ่อจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะสักครู่นะคะ
ฝากช่อง กดติดตามกดไลค์ดูผลงานด้วยผลงานเพลงก็ออกล่าสุดออกเพลงอะไร
ไปดีกว่านะคะ
เพลงเดิมอยู่ <laughs> ก็เป็นเพลงล่าสุดเหมือนเดิม
อ่าเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ
ครับ ครับผมไทยบ้านนอกเด้อพิมพ์เอาง่ายๆแบบนั้นเลยนะไทยบ้านนอกเด้อ อ่าอ่ะ ครับ
ด้วยด้วยด้วยคนด้วยคนนะคะ วางคุณแม่บ๊อบ โอเค
น้องพลอยมานั่งอยู่ด้านหลังนี่ลูกแล้วแล้วพลอย นี่มานั่งอยู่โซฟานี่ลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วางนะคะ นะคะนะ อ่ามุมนี้ก็ได้ ขอน้ำแน่ดองดอง
ครับผมอยู่ครับผมอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านกาแฟกกจิเอ้ย กกจิแล้วนะกกกอก
อ่านะคะนะ
โอ้ยลิ้นพัวกันแล้วนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านกาแฟกกอกนะคะ
จิกกกอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อน
กกจิไปแล้วนะโต๊ะทันที
กาแฟโกกิ
อ่านะคะเนาะ
ระวังลื่นเด้อ
อ่านะคะเนาะ
ก็ตอนนี้คุณน้องแคทนะครับก็กำลังทักทายกับ
สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยท่านนะครับ วันนี้มีงานอะไรยูทูบแซบจากค่าคอมมิชชั่น
ข้างในอยู่นะ
วันนี้ม
ครับผม แล้วก็ทางทนายแคทแล้วก็พี่หลวงจะมารำนะครับ
ีการ จ่ายค่าคอมมิชชั่นกับยูทูบเบอร์นะคะวันนี้นะคะ
กำลังเตรียมการอยู่นะครับ
กำลังเตรียมการนะรอนางรำอยู่นะฮะตอนนี้
จะว่าน้ำแม่มือเลย
สวัสดีค่ะพี่อดิศรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อแม่บ้านไม่มาเหรอคะ
แม่บ้านยังยังไม่ได้มาครับ
อ๋อนะคะ นะคะ
ยังครับยังพี่หลวงยังไม่รำนะ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องบัวรำช่วยนะคะ ยายนี่กล้องยายอยู่ตรงนี้ ยายลง
อืมมานะคะ
ยายลงแล้ว
แค่ตอนกำลังเริ่ม
ไม่รู้เหรออืมขอบคุณค่ะ
เริ่มยังเนี่ย
ดีเดไม่ได้มาป่ะครับ
อ่าดูน้องค่ะเพราะตอนบ่ายจะมีฉีดวัคซีนค่ะดีเดย์รอบสองค่ะ ค่ะก็ดูน้องกลัวไม่สบายนะคะ
แล้วนะ
จะรับวัคซีนรอบสองค่ะวันนี้
ระหว่างนี้เราก็รอ
อ่านะคะ นะคะ
ไปเอา
ก็เป็นการ
เครื่อง
สวัสดีค่ะนะคะ
สำหรับทาง เพื่อที่จะให้ยูทูบเบอร์
ฟารีเด Channel ค่ะ
ที่บ้านกกอกเขาดำเนินการในส่วน
อันนี้ก็ จ่าจ่าเอ็มใช่ไหมคะ ค่ะสวัสดีจ่าเอ็มนะคะอ่าก็ใส่เมียนเนาะจำไม่ได้นะคะ
เห็นหน้าตาเลย
อาหินตานะคะเนาะนะคะ
โอ้ยให้ถึงวันนั้นก่อนเถอะ
แป๊บนึงนะคะ
ถึงวันแล้วก็เป็นถึงวันนั้นแหละ
ฝากช่องขุนพลทรายด้วยค่ะ
เรื่องมุมเรื่องมุม
เรื่องมุมนะ
เรื่องมุมนะคะเรื่องมุม
เดี๋ยว
โอ้พี่หลวงสูงนะ
นี่
เอาเข้าไปจัด
ข้างหลัง
โอ้โห
นี่แอลก็จะขึ้นสูงเลยนะคะ
เขา เราหามุม
เราเน้นสูงๆก็ได้นะคะเนาะ
มุมก่อน จะได้ตั้งกล้องให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศ
อ่านะคะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับที่ที่ทั้งห้าห้ารักท่าน
ยืดยืดนะคะ
มันไม่ตรงกันเลย
เดี๋ยวขอแทรกที่เครื่องแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะพี่วันธนีนะคะ สวัสดีคุณวงด้วยนะคะ
พี่แทนมาแล้วจ้า
ก็ไปหามุมสิ
เราต้องหามุมนะคะ
ตอนนี้เรายังไม่ทราบครับเดี๋ยวเราไปเอา
ถ้าใครอยู่
รอไม่ออฟอยู่
ไปทางหลัง
เพราะว่าคุณ
ทานแล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวทานเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้งานใกล้เริ่มเรียบร้อยนะคะเนาะตอนนี้เราก็รอนะคะ
อันนี้ลุงกำลังจัดจัดฉากอยู่นะครับ
จัดฉาก <laughs> ทำยังไงไม่ให้บังเบอร์โทรใช่ไหมคะน่าสงสัยนะคะเนาะ สวยมากเลยค่ะนะวันนี้
ก็ทำบัญชีนะ
ถ่ายบรรยากาศได้เดี๋ยวบอกบรรยากาศก่อน จะบอกด้านหลังไหมล่ะ ดัมมี่ใช่ไหม
สูงเหรอ
คุณดัมมี่เหรอคะ
สูงไหม
เพราะว่าเพราะว่าเจ้าอยู่ด้านหน้า
ครับครับ
ก็ ประมาณนี้โอเคไหมคะ
เดี๋ยวไปอยู่ด้านหน้า
คือ
เห็นสูงบ่พี่น้องคะ
กล้องเยอะนะคะ
เห็นบ่
ตั้งตั้งตั้งกล้องแล้วขยับออกเอาครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ทุกกล้อง
ค่ะ
เห็นเห็นอยู่ของ
ลุงก็จับไม้แล้ว
ค่ะ
เริ่มจับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมงานนะคะ เอฟ ซี
มันอยู่กันถี่ๆหลายๆนะคะ
กล้องเยอะนะคะ เราก็
เราก็ออกไปมันจะได้หลายช่อง
ค่ะใช่
เพราะถ้าอ่านกันก็มโนมาแล้วเก่ามันก็เสียงมันยังงาอยู่หลัง คนนั้นก็อ่านคนนี้ก็อ่านมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร
พร้อมกันยังครับ
แต่มองอยู่อยู่บ่ลุง
YouTube มากัน
เอาเข้าไปก่อน
ครบหรือยังครับ
เอาเอาเข้าไปทางในไปตั้งข้างในน่ะไม่ต้องอ่านก็ได้
เดี๋ยวค่อยทำทุกวันนี้ยังไม่ว่าง
พี่ครับพี่ครับขออนุญาตครับ
ทำไมคะ
ขอ
เดี๋ยวค่อยท
เปิดทางเข้านิดนึงครับเดี๋ยว
ำงานต่าง
พี่อ้อมกับทนายเข้านะครับ
ๆยังมากล้น
ขออนุญาตเปิดเปิดทางเข้านี้
เดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้าง
ขยับกล้องนิดนึงครับ
ของบางคน
แม่มึงเอากระเป๋า
นี่ของผู้ใดยิ้มไว้ด้วย
ตาอับจนเพราะคำเดียว เดี๋ยวค่อยทำกลอนนี้ก็จะเป็นกลอนที่นะครับช่วยเตือนสตินะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ทุกคนได้บทกลอนนี้นะครับ มาจากอาจารย์เสมอนะครับ
เออนั่งลงไป
ทุกครั้งที่ลุงพลไปเข้าร่วมงาน อาจารย์จะท่องกลอนนี้เสมอ มันทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตคนเรามันต้องเดินหน้าต่อไป
ย่านะไปอยู่ตรงนั้นนะมัน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับย้ำว่าสิ่งที่เราตั้งใจ ความดีที่เราอยากจะทำเราต้องตั้งใจนะครับ แล้วก็ลงมือทำสามทอนะครับ ก็คือทำทันทีนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ การทำดี